แต่มาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอนุโมทนาบุญกับใหม่ดาวิกาครับ เพราะว่าแฟนหนุ่มอย่างพระเต๋อฉันทวิชช์นะครับได้ลาอุปสมบทนะครับเมื่อไม่นานมานี้เลยก็คืออาทิตย์ที่แล้วเลย งานนี้นะครับหวานใจอย่างสาวใหม่ดาวิกาก็ออกอาการดีใจแบบสุดๆเลยครับน้องเอมเพราะว่าเขานะครับเล่าถึงโมเมนต์ในการตั้งใจบวชของพระเต๋อให้ฟังว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่อย่างว่าครับน้องเอม คนที่บวชเนาะหลาย ๆ คนจะต้องไปแบบว่าเฮ้ยหรือว่าจะเบียดเร็วๆนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอฟังสาวใหม่เขาพูดกันนะครับ ซึ่งกำหนดการแผนการบวชอุปสมบทของพระเต๋อนะครับ ก็จะไปจำวัดที่วัดป่านะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนนะครับจับตามองกับสาวใหม่ครับในการถือหมอนในครั้งนี้ด้วย ว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกถือหมอนหรือใคร
อ่า
ส่งหมอนให้ถือหรือเปล่า โดยไม่รู้นะครับว่าสาวใหม่นะครับเขาจะรู้หรือเปล่าว่าการถือหมอนเนี่ยมันเป็นแบบว่า
เขารู้อยู่แล้วแหละ
เออเนาะเอาเป็นว่าเราไปฟังคำพูดของสาวใหม่กันดีกว่าว่าเขาจะเปิดใจถึงโมเมนต์นี้ยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
สาธุค่ะสาธุกับหลวงพี่หลวงพี่บวชแล้วค่ะก็บวชทดแทนบุญคุณให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะเหมือนหลวงหลวงพี่พูดมานานแล้วค่ะ เป็นปีแล้วว่าอยากอยากอยากจะบวชอะไรเงี้ยแล้วก็รับรู้มาโดยตลอดแล้วก็มันยังไม่มีช่วงที่เขาพอที่จะบวชได้อะไรเงี้ยหลวงพี่พอที่จะบวชได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นช่วงที่เหมือนประจวบเหมาะกับงานด้วยคือถ้าสึกออกมาแล้วก็น่าจะแบบทรงผม skinhead น่าจะถ่ายหนังต่อได้ก็เลย ทุกอย่างประจวบเหมาะก็เลย เต็มที่ค่ะจริงๆใหม่พร้อมตั้งแต่เลขสองแล้วค่ะ ตอนนี้เลขสามแล้วค่ะเอาตอนนี้เลขหนึ่ง <laughs> ไม่แบบพร้อมตั้งนานแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าคนที่มีครอบครัวเร็วๆก็เป็นอะไรที่ น่าอิจฉาค่ะใช่แต่ว่าของใหม่ยังอีกยาวมากค่ะทุกคนแต่ถ้า อยากจริงๆก็อยากตั้งนานแล้วค่ะ
เป็นอีกหนึ่งไวรัลของสาวใหม่กับผู้จัดการคนดังนี่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าพี่พี่เก้านภาคือเปลี่ยนไปมาก
โอ้ นี่ กำลังจะถามว่านี่ใช่พี่ก้าวเหรอ
ใช่เขาไปทำศัลยกรรมยกเครื่องหน้ามาแล้วก็มีการดูแลหุ่น แต่ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าว่ามีการแบบไปตัดกระเพาะตัดกระเพาะมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ตอนนี้คือสวยใช่
ก็คือ ยกเครื่องทุกอย่างใช่ไหม
ก็เรียกว่าเป็นไวรัลเลยเพราะว่าเขาอะเต้นคู่กับผู้จัดการเขาแบบว่า แค่ใหม่เต้นอะก็ยอดวิวอะคือแบบว่าเยอะแล้วดูดิพี่ก้าวเต้นแบบเด้ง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 ยี่สิบเอ็ดล้านวิวเลยเรียกว่าตอนเนี้ย
โอ้ my god
คนอะไม่ได้โฟกัสที่ใหม่ดาวิกาแล้วนะในหุ่นแบบแซ่บๆตอนนี้ผู้จัดการเขาก็หุ่นมาสูสีแล้วครับน้องเอมเรียกว่า
อืม
เขาขอเมานิดนึงว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะติดต่องานนะติดต่อที่ใหม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจะรับงานให้กับผู้จัดการเอาเป็นว่ามีเสียงสัมภาษณ์เล็กน้อยในการแซวผู้จัดการมาฝากให้กับคุณผู้ชมครับ
ดีใจมากๆที่ พี่ก้าวได้มีวันนี้เพราะใหม่นะคะ เพราะว่า คลิปนั้นเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงได้อย่างล้นหลาม
คลิปนั้นก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เมตตามาดูคลิปนี่
เขามาดูอะไรกันหนอ
นี่นั่นน่ะสิ
ได้ข้อสรุปแล้วว่าเขาดูดอกกุหลาบที่ติดอยู่ตรงนี้ว่าเมื่อไหร่มันจะหลุด
คือเขาลุ้นแทน
ภูมิใจในตัวพี่ก้าวด้วยค่ะขอฝากพี่ก้าวเลยกันค่ะว่าแบบตอนนี้ผู้จัดการหนูสวยแล้วอะค่ะแล้วก็พร้อมที่จะรับงานรีวิวต่างๆแล้วค่ะก็
อ่ะ อุ๊ยตายแล้ว
อาหารหมาพี่ก้าวชอบเลี้ยงหมาได้พี่ก้าวชอบเลี้ยงหมามากค่ะ
นอกจากจะให้หมาแล้วสามารถชิมก่อนหมาได้ด้วย
สามารถ
เก่งมาก